สนับสนุนโดยกรวินคลินิก ศิลปะแห่งความงาม
เอาถึงพูดถึงรายการก่อนเลยหมอลำไอดอลเป็นไงบ้างเหมือนเรียกว่าเป็นรายการแรกเลยสำหรับแจ้งเกิดหมอลำอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากของวงการหมอลำนะครับปกติแล้วนะครับ แฟนๆสิได้เห็นของหมอลำนี่ไปแสดงงานบุญงานวัด งานจังหวัดงานอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับทางด้านผู้บริหารหรือทีมของ Workpoint นะครับได้จัดหมอลำ ถือว่ายากมากที่จะรวมตัวกันนะครับเอาแค่ สองสาม คณะนี่ก็ยากแล้วอันนี้สี่คณะแล้วแต่ละคณะ ครับงานกันหลายครับแต่ว่าวันนี้เป็นโอกาสดีที่มารวมกัน นะครับหมอลำสี่คณะสาวน้อยระเบียบประถมหมอลำใจเกินร้อยครับ ถือว่าหมอลำสี่คณะนี้เป็นตัวแทนของหมอลำหลายๆคณะภาคอีสานเราซึ่งหมอลำมันสาวซึ่งหมอลำเนี่ยในภาคอีสานมันมีมันไม่ได้มีแค่สี่คณะนะครับแต่ว่าถือว่าเราเป็นตัวแทนของ หมอลำนะครับมา เผยแพร่นะครับ ให้ คนทั่วโลกได้เห็นว่าหมอลำเรามีดีอะไร หมอลำเราเป็นแบบไหนอัตลักษณ์รากเหง้าของความเป็นอีสานซึ่งผมมองว่าเนี่ย หมอลำเนี่ยมันคืออัครสถานบันเทิงความเคลื่อน อัครสถานความบันเทิงเคลื่อนที่ของ อีสาน หรือหมอลำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ปลูกฝังมันเป็นวัฒนธรรมของอีสานมันเป็นรากเหง้าของคนอีสานแล้วแล้วหมอลำเราเนี่ยมา ผ่านแพลตฟอร์มมาผ่าน media นะครับของ Workpoint นี่ซึ่งเป็นช่องที่คนติดตามเยอะ ที่สุดนะครับ YouTube อันดับหนึ่งของประเทศ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ
คือก็ไม่ใช่แค่ภาคอีสานที่จะ สามารถแบบดูได้ก็เป็นภาคอื่นๆก็ดูได้เหมือนกัน
ใช่ครับนี่แหละครับกูอินเตอร์ครับ ดูได้นะครับทุก ทุกภาค นะครับ
หลายคนอาจจะ คิดว่าหมอลำเข้าถึงยากหรือเปล่าอันนี้บอสมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
ไม่ครับต้องมาสัมผัสกันจริงๆครับว่าหมอลำเรา ไม่ยากนะครับมาหลังเวทีได้หรือทุกวันนี้ยิ่งสื่อโซเชียลนะครับหลายแพลตฟอร์ม TikTok Facebook นะครับ YouTube หรือ Twitter หรืออะไรต่างๆที่หลายๆคนนำเสนอเกี่ยวกับ เรื่องราวของหมอลำ แล้วก็หมอลำทุกวันนี้ตั้งแต่โซเชียลเข้ามามีอิทธิพลแล้วรู้สึกว่าตีแผ่ออกมุมกว้างคนได้เห็นเยอะนะครับกับ หมอลำว่าทำหมอลำนี้เป็นอย่างไร แสงสีเสียงที่จากคนไม่คิดว่าหมอลำจะอลังการขนาดนี้ หมอลำไม่ใช้บุคลากรเยอะขนาดนี้แต่ตอนนี้หมอลำนะครับ ใช้บุคลากรเยอะมีบุคลากรเยอะซึ่งแต่ละวงที่มาไม่ต่ำกว่าสองร้อยชีวิตนะครับแต่ละวงที่มาวันนี้ครับสี่คณะนี้ครับ
ในฐานะที่เราเป็นแบบว่าผู้บริหารค่ายหมอลำอะไรเงี้ยคิดว่าเสน่ห์ของหมอลำคืออะไรอะคะ
เสน่ห์ของหมอลำนะครับมันอยู่ที่ อันนี้ อย่างเราถามมาหลายคนเนาะ คือหมอลำมันไม่ใช่เฉพาะร้องหมอลำอย่างเดียว มันจะมีองค์ประกอบนะครับแสงสีเสียงเหมือนคอนเสิร์ตใหญ่ๆแล้วเพลงไม่ใช่ว่าเราจะมานำเสนอเฉพาะเพลงที่เป็นหมอลำหรือเพลงที่เป็นอีสานอย่างเดียว มันมีเพลงสากล มีเพลงดังทางไทย แสงสีเสียงชุดการแสดงชุดโชว์ซึ่งหมอลำแต่ละคณะนะครับได้ปรับ ขึ้นมาทำให้มันยิ่งใหญ่มันก็เลยมีเสน่ห์อยู่ตรงนี้แล้วก็ทุกอย่างแสงสีเสียงทั้ง ระบบเครื่องเสียงเนี่ยมันก็นะครับคอนเสิร์ตใหญ่กลางแจ้ง มันก็ใช้ชุดใหญ่มันก็ไม่ธรรมดาสำหรับคำว่าหมอลำอยากให้หลายๆคนที่ไม่เคยชมหมอลำที่ไม่เคยเห็นหมอลำผมอยากให้มาสัมผัสของคำว่าหมอลำและยิ่งวันนี้รายการนี้คือหมอลำไอดอล มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ
เหมือน มีเห็นบอกว่าจะมีเอาเพลงแบบว่าสมัยใหม่อะไรอย่างงี้ปรับเข้ามาใน ให้เข้ากับหมอลำด้วย อันนี้มันจะเป็นในรูปแบบยังไงบ้าง
นี่แหละครับรายการนี้เป็นอะไรที่สุดยอดอีกหนึ่งก็คือไม่ใช่เฉพาะหมอลำจ๋าอย่างเดียวเป็นการนำนะครับพวกพวกหลายๆจังหวะ ร็อกป๊อปแจ๊สอะไรต่างๆมาผสมผสานกับหมอลำรับรองคนที่คิดว่า หรือปิดกั้นว่าหมอลำมันก็คือหมอลำฟังไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยแต่อยากให้มาดูรายการนี้ครับคุณจะได้เห็นว่าหมอลำมันมีเสน่ห์อย่างไรและมันไม่ใช่แค่คำว่าหมอลำนะครับมันมีสิ่งที่น่าตื่นเต้นและสิ่งที่คุณมองไม่เห็นและไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นในรายการหมอลำไอดอลครับ
อยากให้บอสฝากรายการอันนี้
ครับยังไงฝากนะครับถึงแฟนๆหมอลำแล้วก็ทุกท่านทั่วประเทศนะครับกับรายการหมอลำไอดอลวันศุกร์นะครับหกโมงเย็นถึงทุ่มแล้วก็วันเสาร์ช่วงประมาณบ่ายสาม สี่สิบห้านาทีนะครับต้องขอบคุณไปยังทีมผู้บริหารหรือผู้หลักผู้ใหญ่ของ Workpoint ที่เล็งเห็นหมอลำในจุดนี้ด้วยนะครับผมต้องขอบคุณคุณปูแล้วก็เฮียหน่อยนะครับซึ่งประสานไปยังสาวน้อยเพชรแพง ผมบอกเลยว่าผมตอบรับตั้งแต่วันแรกและครั้งแรกนะครับไม่มาไม่ได้เพราะว่าช่อง Workpoint เป็นช่องที่คนติดตามเยอะอันดับหนึ่งในประเทศไทย นะครับ YouTube นะครับสาวน้อยเพชรแพงถือว่าเป็นหมอหมอลำโซเชียลหมอลำส่วนหนึ่งที่นะครับเสนอผ่านโซเชียลหลายๆแพลตฟอร์มฉะนั้นเราต้องมานะครับขยายฐานเสียง
อ่าโอเคเอาเหตุก่อนหน้านี้เหมือนบอสแบบว่าโพสต์โพสต์ที่แบบพูดมีคนพูดถึงเรื่องการเปรียบเทียบวงหมอลำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งในมุมมองของบอสถ้าเกิดมีการพูดเปรียบเทียบหมอลำแล้วเรามีความคิดเห็นยังไงบ้าง
เปรียบเทียบใส่อะไรครับเปรียบเทียบหรือ
หมอลำวงนั้นมาเปรียบกับวงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อโอเค คือเป็นการเปรียบเทียบหมอลำแต่ละวงใช่ไหมครับใจจริงผมนะครับมองเห็นว่าการเปรียบเทียบ ผมไม่อยากให้การเปรียบเทียบครับผมอยากให้หลายๆคน เล็งเห็น อัตลักษณ์ของแต่ละวงหรือตัวตน character ของแต่ละวงจะแตกต่างกันไปซึ่งแต่ละวงอาจจะมีจุดเด่นแตกต่างกันไปจุดด้อยแตกต่างกันไปอย่างสาวน้อยเพชรแพงจะให้โชว์อลังการเหมือนเหมือนวง หลายๆวงเหมือนวงปฐมระเบียบสาวน้อยก็ก็ไม่ได้อลังการขนาดนี้ ครับแต่ว่าสาวน้อยอัตลักษณ์หรือเอกลักษณ์ของสาวน้อยเพชรแพงคือเน้นมวลเน้นฮาวเน้นสนุกสนานเน้นโจ๊ะโจ๊ะนะครับนี่คือข้อดีของสาวน้อยเพชรแพง นะครับเอกลักษณ์หรืออัตลักษณ์ของแต่ละวงจะแตกต่างกันไป ตัวตนของแต่ละวง character ของแต่ละวงมันจะแตกต่างกันครับ
อย่างแบบว่าเรื่องของหมอลำในตอนนี้ก็คือคนก็แพร่หลายดูกันเยอะแพร่หลายกันอย่างมากแบบไม่ใช่แค่ภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อเดี๋ยวนี้ก็คือมีไปทัวร์ภาคอื่นบ้างไหมหรือว่า
มีครับมีครับแล้วติดต่อมา
นอกจากภาคอีสานแล้วมีภาคไหนอีกบ้างคะ
นครสวรรค์เชียงใหม่เชียงรายเขาจะติดต่อมาเหมือนระเบียบก็ไปแล้วปฐมก็น่าจะไปแล้วแต่สาวน้อยคิวยังไม่ว่างตอนนี้น่าจะกำลังหาคิวกันเดือนหกไอปีหกแปดครับ
ใช่เห็นบอกว่าคิว
มีติดต่อมาเยอะแต่เราไม่สามารถไปได้ยกตัวอย่างมันปีนี้คือช่วงรับงานก็คือจากยี่สิบสามกันยายนถึงเดือนมิถุนายนตอนนี้คิวเต็มทุกวันครับ มีว่างแค่เดินทางหัวท้ายเท่านั้นหลังจากนั้นคือเต็มทุกวันเลยครับ
เรียกว่าคิวยาวไปถึงปีหน้าเลย
ยาวไปถึง ปิดฤดูกาลเลยครับ
เรียกว่าเป็นเป็นเพราะอะไรทำไมคนถึงแบบว่า เป็นแบบกระแสตอบรับดีขนาดนี้แบบแฟนๆแบบให้ไปเล่นหลายๆ
อันนี้อาจจะเป็นอยู่ที่ นะครับ กระแสของวงหรือเป็นสิ่งที่เราปรับปรุง ขึ้นมาทุกอย่างทุกระบบมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น นะครับหรือมีศิลปินในวงซึ่งมีเพลงดัง มันประกอบกันหลายอย่างเลยครับ
แล้ววงสาวน้อยอันนี้คือมีการปรับเปลี่ยนยังไงบ้างให้เข้ากับยุคสมัยในปัจจุบัน
คืออย่างผมนะครับยิ่งทุกวันนี้โซเชียลมันมีอิทธิพลต่อการ นะครับทำงานต่อการดำรงชีวิต ยิ่งทุกคนมี Facebook นะครับหรือมี YouTube แล้วเราก็นะครับ อยู่ กับโซเชียลเราดูที่คอมเมนต์สิ่งไหนที่เราปรับปรุงได้เราก็จะปรับปรุงได้เลย ครับ
แล้วอยาก เรียกว่าต้องปั้นน้องอุ๋งอิงขึ้นมา เหมือนกัน อันนี้ สำหรับบอสแล้วแบบว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างที่แบบแฟนๆชื่นชอบจนได้ฉายา หมอลำ เงินล้าน
ครับ คือ เนาะปัดอยู่ที่จังหวะ ดวงโชควาสนาทั้งเราลงมือทำ นะครับกว่าจะใช้คำว่าดังได้เนี่ย อุ๋งอิงดังเร็วนะครับห้าเดือน แต่ว่า กว่าจะผ่านมาถึงคำว่าดังเนี่ย ทำเอาพ่อโจแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเหมือนกันในการคิดงานในการหาเพลง นะครับทีมผู้อยู่เบื้องหลัง ในการผลักดัน ของ เนี่ยเด็กน้อยวัยสิบหก สิบเจ็ดปีแล้วมาถึงจุดนี้ได้ก็ถือว่า ต้องไม่ธรรมดาครับเพราะว่ามันไม่ได้มาตั้งแต่โชคชะตาเฉยๆมันบวกด้วยลงมือทำครับ
ค่ะแล้วอย่างแบบว่าคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ก็สนใจฟังเพลงหมอลำเยอะขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ
อืมเป็นยังไงบ้างนอกจากวัยผู้ใหญ่แล้วก็ยังมีวัย วัยรุ่นอะไรอย่างนี้มา
เหมือนผมพูดแหละครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็คือหมอลำมันมัน มัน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 ถ่ายทอดผ่านสื่อโซเชียล เยอะ เพราะว่ามันถึงกันหมดแล้วทุกคนก็มีมือถือมีดูยูทูบยูทูบได้ มันก็เลยทำให้คนเห็นเยอะแล้วการจ้างงานมันก็เลยเพิ่มขึ้น แล้วหมอลำทุกวันนี้มันมีการปรับปรุงพัฒนา ไปในขั้นลงทุนสูง นะครับแล้วก็มันเข้าถึงง่ายด้วยโซเชียลเนี่ยนะครับ
โอเคสุดท้ายนี้อยากให้บอสฝากผลงานคอนเสิร์ตทัวร์ต่าง
ครับสุดท้ายนี้นะครับจะได้กล่าวฝากพี่น้องแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือแฟนๆหมอลำ จะได้กล่าวให้ฮักสาวน้อยแพง ไปยังสีตลอดไปเด้อครับเด้อมีหยังนะครับปรับปรุงติชมได้เราน้อมรับคำติชมด้วยความเต็มใจก้าวสู่วิสัยทัศน์พัฒนาอย่างต่อเนื่องกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สนใจนะครับว่าจ้างสาวน้อยเพชรแพงหรือติดต่องานนะครับติดต่อได้ที่ YouTube ช่องสาวน้อยเพชรแพงหรือแพลตฟอร์มทางด้านเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับหรือเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม เก้า หนึ่ง ห้า ไม่ว่าจะเป็นวงใหญ่แล้วก็รถแห่อีกสองคันแล้วก็มินิคอนเสิร์ตของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยเสด็จแบนครับ